สวัสดีครับ เปิดหลวงปู่โต๊ะนะครับจัมโบ้2ครับ พร้อมกรอบเลยครับ เนื้อผงเกสรนะครับตรงนี้ครับ500 บาทรวมส่งนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ เก็บเงินปลายทางครับ500เนื้อผงเกสรนะครับจัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับ เก็บเงินปลายทางครับ ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ ใครสนใจก็โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 นะครับพระสวยครับ นิ้วมือคมชัดนะครับ นิ้วใบหูนิ้วมือ สะดือลึกนะครับ คมชัดครับ พระสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ จัมโบ้2ครับ ปี23ครับ สวยครับยันคมลึกครับ สวยนะครับตัวหนังสือ พระสวยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีครับ